ในเดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2568 นะครับ จะมีดวงดาวโยกย้ายราศีเนี่ยเริ่มต้นก็คือวันอาทิตย์ที่ 3 สิงหาดาวพระพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีกรกฎเวลา 8:55 น.อันนี้ดวงที่ 1 หลังจากนั้นนะครับ วันที่ 17 สิงหาตรงกับวันอาทิตย์ ดาวพระอาทิตย์จะโคจรเข้าราศีสิงห์เวลา 15:24 น.เป็นเกษตราธิบดี จังหวะต่อมา ดาวพระศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ตรงกับวันศุกร์ที่ 22 สิงหาเวลา 16:38 น.เป็นจังหวะที่ 3 แล้วก็ตัวดาวพระเสาร์โคจรเดินถอยหลังพักราศี พักองศาที่ผ่านมาเดินมาแล้วก็ข้ามราศีเข้าสู่ราศี กุมภ์ร่วมกับดาวพระราหูตรงกับวันเสาร์ที่ 23 สิงหาเวลา 20:19 น.นี่คือดวงที่ 4 และดวงสุดท้ายคือดวงที่ 5 นั่นก็คือ วันจันทร์ที่ 25 สิงหาคม ดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ 21:24 น.เป็นตำแหน่ง มหาจักรกับราชาโชคได้ตำแหน่งเป็น ดาว ยงยศพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวสาร รายละเอียดสามารถรับชม ในคลิปต่อๆไปแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะเริ่มพยากรณ์เดือนนี้ตรงกับ วันแม่อย่างไรเสียสำหรับหลายท่านบางคนอาจจะรู้สึกบางสิ่งบางอย่างทำอะไรแล้วก็ตามรู้สึกเหมือนกำลังจะสุดแต่มันก็ติดติดขัดขัดจะดีก็ไม่ดีหรือบางทีลูกน้องเหมือนจะไว้ใจหรือบริวารกำลังจะดีก็ดันไม่ขึ้นขุนไม่ได้ลูกน้องก็มีปัญหาเหมือนครึ่งครึ่งกลางๆในบางครั้งอาจจะเป็นในเรื่องของ บางทีเราไปต่อว่านะครับบุพการีหรือแม่โดยที่เราไม่ได้คาดคิด ดังนั้นถือโอกาสอันดีในช่วงเดือนสิงหาคมเป็นวันแม่ นำดอกไม้ธูปเทียนแพ หรือว่าพวงมาลัยไปกล่าวขอขมาบุพการีบิดามารดาสักหน่อยหนึ่งจะเป็นการแก้อาถรรพ์ติดติดขัดขัด บางสิ่งบางอย่างลงได้ดังนั้นใครที่เป็นอยู่ เมื่อรับชมคลิปนี้แล้วก็ สามารถที่จะทำได้เลยนะครับในขณะเดียวกันพอคุณขอเข้ามาเสร็จแล้ว ก็พาท่าน ไปทานข้าวหรือชวนกันไปทำบุญร่วมกันเพื่อเป็นการ เสริมดวงชะตาหรือเป็นการแก้อาถรรพ์ต่างๆอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเคล็ดลับที่อยากจะแนะนำ ดังนั้นสำหรับ12ราศี รายละเอียดดวงชะตาดีร้ายประการใด รับชมกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตอยู่ที่ราศี ธนู กลุ่มสจิทาเลียสหรือ คน ง้างคันธนูนะครับครึ่งบนเป็นมนุษย์ครึ่งล่างเป็นม้าหรือจะเป็นคนโก่งคันธนูโดยตรงก็แล้วแต่ตามตำราตาม หลักสูตรแต่ละคนไปแต่ในภาพรวมยังไงราศีธนูก็เป็นแบบนั้นในช่วงเวลานี้จังหวะนี้ดาวแบบนี้เขาบอกว่าดาวพระราหูโคจรเป็นเกษตรโอกาสการติดต่อสื่อสารโซเชียลหรือในเรื่องของ การคบค้าสมาคม มีแนวโน้มที่จะต้องนะครับติดต่อเยอะติดต่อสังคมเยอะช่วงนี้จะ รู้จักคนหมู่มาก มีโอกาสอาจจะรู้จักคนที่สนับสนุนช่วยเหลือทั้ง เทาทั้งดำทั้ง dark ทั้งขาวไปได้หมดเพราะดาวราหูเป็นอย่างนั้นนะครับแต่คุณก็ต้องรู้จักไว้เพื่อเป็นอำนาจหรือเป็นการช่วยเหลือในวันข้างหน้าเพราะดาวราหูเนี่ย ลักษณะนิสัยเหมือนนักเลงเป็นพวกเมื่อไหร่ช่วยตายเลยแต่ถ้าไม่ใช่พวกเป็นศัตรูเมื่อไหร่ ล่อเราเละเหมือนกันดังนั้น วางมุมสัมพันธ์ให้ดี ในขณะเดียวกันในช่วงนี้นะครับเขาบอกว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณมุ่งหวังหมายมั่นปั้นมือรู้สึกว่า นะครับติดติดขัดขัดใดก็ตามโอกาสการประสบความสำเร็จโอกาสที่จะได้สิ่งที่มุ่งหวังไว้ เริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่17สิงหาเวลา 15:24 น.จนถึงกลางเดือนหน้า มีแนวโน้มไปอย่างนั้นแล้วลองมาดูกันอยากไปต่างประเทศคุณได้ไปต่างประเทศอยากประสบความสำเร็จเรื่องของชื่อเสียงแนวโน้มดีใครที่มีลูกอยากจะมีลูกผมว่าแนวโน้มช่วงนี้ก็ได้เพราะดาวอาทิตย์ของคุณเป็นเจ้าเรือนสุภะเรื่องของความสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยเขาโคจรเป็นเกษตรในรอบ12เดือนเนี่ย ตำแหน่งเข้มแข็งที่สุดคือช่วงนี้ โอกาสความสำเร็จ โอกาสมุ่งหมายสิ่งที่มุ่งหวังไว้แนวโน้มได้รับข่าวดีได้รับความสำเร็จค่อนข้างที่จะมาก มันเป็นอย่างนั้นนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยเขาบอกว่าในช่วงแรก ตั้งต้นเดือนเนี่ยตั้งแต่วันที่3อาจจะลุ่มลุ่มดอนดอนกันหน่อยเพราะคู่ครองคนรักมันอยู่มุมมรณะหรือเรื่องของงานจะรู้สึกเบื่อเศร้าเหงาเซ็งอยากจะเปลี่ยนงานไม่อยากทำงานแล้วรู้สึกเบื่อสังกระตายไม่อยากทำอะไรมันรู้สึกห่อเหี่ยวให้เจรจาให้พูดให้คุยรู้สึกไม่อยากจะทำ ไม่มีกำลังใจแต่พอปลายเดือนปึ๊บเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเป็นพุธสิงห์ธนูมีนอย่ากลัวว่าตัวสามได้ทั้งราชาโชค ได้ทั้งมหาจักร ก็มีแนวโน้มรู้สึกฮึดกลับขึ้นมาอีกอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะบู๊อยากจะลุยเรียกง่ายๆว่าถ้าโสดอยู่ดูเหมือนว่าตอนแรกจีบกันแล้วอาจจะไม่ค่อยได้ถูกอกถูกใจไม่ค่อยเข้าท่าเข้าทีกำลังจะถอดใจท้อเดินถอยหลัง พอไปเดินฮึดสู้ใหม่สักตั้งหนึ่งฮึบมีแรงแนวโน้มสักทีฮึดสู้ฮึดสู้ฮึดสู้นี่จะไปอย่างนั้นเพียงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย พูดคุยกันดีๆอย่าได้ทะเลาะเบาะแว้งกันเพราะมันมีเกณฑ์ดาวพระพุธเล็งกับดาวพระราหู มันเป็นเรื่องของเอกสารคดีความการทะเลาะเบาะแว้งแตกหักมันจะเกิดขึ้นถ้าทะเลาะกันช่วงปลายเดือนตามดวงดาวย้ายไม่ต้องกลับมาง้อคุยกันแล้วนะถ้าใครกำลังที่จีบกันอยู่มันเลิกกันเลยมันจบกันตรงนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดยังพอพูดจาคุยกันได้อารมณ์อร่วยกันได้ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้อย่างนี้ผมว่าดีในเรื่องจังหวะต่อมาเรื่องของเงินเงินทองทองจะเริ่มดีตั้งแต่วันเสาร์ ที่ 23 สิงหาเวลา 20:19 น.เพราะดาวพระเสาร์ที่เป็นตัวแทนเรื่องเงินทอง ของลัคนาราศีธนูโคจรมาเจอดาวพระราหูก็เรียกว่าคู่มิตรกันเข้าไปอีก ทำให้มันมีกำลัง มีโอกาสได้เงินได้ทองจากเพื่อนฝูงจากคนแนะนำเช่นคุณทำงาน แล้วก็มีคนบอกต่อให้หรือตัวของคุณเองอาจจะไปสนับสนุน support เพื่อน เป็นสปอนเซอร์ให้สุดท้ายกิจการเข้าไปได้ดีเขาก็เลยเอาเงินมาตอบแทน หรือคุณจะทำหุ้นลมเขาก็เอามาให้คุณอยู่ดีลักษณะเหล่านี้มันจะเกิดการวนไปเป็นมาการ ใช้ผลประโยชน์เกื้อหนุนกัน ต่างตอบแทนต่อกันมันจะมีแนวโน้มอย่างนั้นในขณะเดียวกันผมว่าในช่วงนี้เนี่ยดาวพระเกตุเล็งดวงชะตาแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายมูต่างๆจะ มองคุณพออยู่ตรงข้ามเนี่ยแม้มีแนวโน้มอาจจะไปขอกับท่านบนบานกับท่านและได้รับผลสำเร็จกลับมาก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตามดวงโอกาสสำเร็จมันจะเกิดหลังจาก 17 สิงหาเป็นต้นไปถึงกลางเดือนกันยา ถ้าจะขอใดๆก็ตามแล้วมีโอกาสให้สำเร็จเกิดขึ้น คุณก็ลองไปขอดูอีกทีหนึ่งก็ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในโลกวิญญาณ สัจจะวาจาสำคัญที่สุด เกิดขอไปแล้วบนไปแล้วถึงเวลาได้แล้วไม่ได้ไปทำ ระมัดระวังนิดนึงไอ้ที่ทายว่าดี กากบาทจบกันเลิกกันเลยคุณต้องไปทำพิธีแก้แรง อาถรรพ์บนบานศาลกล่าวเขาอีกทีเนี้ยวุ่น วุ่นหนักกว่าเก่าเลยยุ่งยากเขาอีกต้องไปจุด ธูปกลางแจ้งตั้งโต๊ะประรำพิธีปูผ้าขาววุ่นวายเลยทีนี้ นะครับ ยังไงเสียคุณก็ขอที่ไหนคุณก็จดไว้แล้วกันพอได้ปุ๊บก็ไปแก้ตามที่เราไหวอ่ะ ไม่ใช่ขอเล่นๆสมมุติขอสักได้กิจการลงทุนสัก1 ล้านได้กำไรสัก1 ล้านเป็น2 ล้านกะว่ากำไรถ้าทำได้นะเดี๋ยวให้มาถวาย100 ล้านสมมุติเกิดได้จริงคุณเจ๊งตายเลยนะเดี๋ยวไปขอสิ่งเว่อร์ๆนะไอ้ที่เป็นโคเป็นข่าวเนี่ยก็อย่างนี้กันทั้งนั้นนะขอให้มันพอดีพอดี ขอให้มันด้วยความเป็นไปได้ดีกว่านะครับก็เป็นบทสรุปทิ้งท้ายสำหรับลัคนา ราศีธนูในเดือนสิงหา 2568 ครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ยุทธนาอรวัฒนกุลครับก็เข้าสู่ปีที่15แล้วนะครับผมจากประสบการณ์ดูดวงงานที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนะครับการตั้งศาลการไปเปิดกิจการที่ประเทศกัมพูชาที่หลายคนอาจจะเห็นใน Facebook หรือทางเพจของรวมไปถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นนายตำรวจนะครับที่เราได้ทำการวางฤกษ์จัดหิ้งพระหรือจัดรายละเอียดต่างๆเพื่อให้เสริมดวงชะตาให้มีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นหรือพ่อค้าต่างๆนะครับให้เขามีเรื่องของนะครับกำไรหรือความเจริญงอกงามในกิจการ ครับสำหรับเนื้อหาในครั้งนี้นะครับจะได้มีความเข้าใจในหลักโหราศาสตร์หรือศัพท์แสงต่างๆที่ดูแล้วเหมือนจะยากงงงงวยคุณเรียนครั้งนี้แล้วคุณจะเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแต่ประเด็นหลักสำคัญที่สุดก็คือตัวเคล็ดลับนะครับที่เราได้เรียนมาจากอาจารย์ต่างๆอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริอาจารย์พระพุทธพยากรอาจารย์พลตรีบุญนาคทองเนียม
เพราะ คุณยุทธเนี่ยวางฤกษ์ใช้ได้นะ
ถ้าเกิดคิดถึงผมก็คิดถึงยุทธนาได้ควบคู่กันไปก็
เคล็ดลับระดับชั้นครูโหรต่างๆจะลงมาสู่รายละเอียดการสอนคอร์สออนไลน์ในครั้งนี้ครับ เนื้อหาเราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดเรื่องภพเรือนดวงดาวต่างๆนะครับพื้นฐานที่มาของโหราศาสตร์ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรรายละเอียดเบื้องต้นนะครับเราจะอธิบายที่มาที่ไปให้ชัดเจนนะครับเรียกว่าเปิดเผยความลับของจักรวาลให้ทุกท่านได้ทราบกันที่สำคัญคือเคล็ดลับระดับชั้นครูโหรนะครับบรมครูต่างๆจะอยู่ในรายละเอียดคอร์สออนไลน์พื้นฐานในครั้งนี้ครับเพื่อให้คุณได้เข้าใจแล้วจะนำไปสู่การพยากรณ์ในภายภาคหน้าครับ